วิชาภาษาไทย ชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่ง วันนี้เสนอเรื่อง สระอู ดูนิทาน สระอู เรื่อง หมูสีชมพู จากนั้นให้นักเรียนเขียนคำสระอู จากนิทาน แปด คำ พร้อมแล้วไปกันเลย
หมู สีชมพู นิทานจิ๋วเรื่องที่หนึ่ง ฝึกอ่านสระอู หมู สีชมพู ฝึกอ่านสระอู สระอูมีเสียงยาว วิธีเขียนสระอูให้ถูกวิธี เริ่มต้นที่จุดสีแดง โค้งขึ้นม้วนลง ลากลง ลากนอนไปทางขวา ลากขึ้น เขียนไว้ใต้พยัญชนะต้น อ่านเสียงพยัญชนะต้นก่อน แล้วตามด้วยเสียงสระอู พอ อู พู มาฟังนิทานกันนะจ๊ะ หมู หู ตูบ จมูก ทู่ ทู่ ชื่อว่าชมพู ชอบกินชมพู่ ใต้ต้นชมพู่ มีรูสองรู ชมพูคิดว่า อาจจะเป็น รูปู รูหนู หรือรูงู ชมพูกลัวงู แต่อยากกินชมพู่ ชมพู หูตูบ หน้ามู่ทู่ ใจหดหู่ เดินจากไป จู่จู่มีหนูลูลู่ จูง ปูกูกู้ มาที่ต้นชมพู่ ชมพูถามหนูลูลู่ และปูกูกู้ ว่ารูอะไร หนูลูลูว่า รูใหญ่ เป็นของหนูลูลู รูเล็ก เป็นของปูกูกู้ หมูชมพู ดีใจ ชมพู่ต้นใหญ่ ไม่มีรูงู มาทบทวนกันอีกครั้งนะจ๊ะ
หอ อู หู หอมออูหมู ตอ อู บอ ตูบ ทอ อู ทู ไม้เอก ทู่
เด็กๆ อย่าลืมไปสนุกกับวิธีการอ่านคำและผันวรรณยุกต์ในแบบฝึกหัดนะจ๊ะ
ให้นักเรียนเขียนคำสระอูจากนิทานเรื่องหมูสีชมพู นักเรียนเตรียมสมุดขึ้นมาค่ะ เขียนวันที่วันนี้แล้วเขียนตามแบบคุณครู จากนั้นลงมือเขียนคำสระอูทั้งแปดคำเลยค่ะ เสร็จแล้วฝึกอ่านแล้วถ่ายวิดีโอส่งคุณครูนะคะ